ความเป็นลบมันเกิดมาจากความที่ไม่ได้ตามที่ เป็นบวกต้องการ นั้นถ้ามีความรักมากเท่าไร ก็จะมีความหนักอกหนักใจหรือผิดหวังมากเท่านั้น เด็กทารกนั่นก็เจริญขึ้นมาด้วยความรู้สึกอย่างนี้ จนกลายเป็นความเห็นแก่ตัว นี่ไม่ใช่สัญชาตญาณไม่ใช่ instinct เฉยๆมันเป็น selfish ใช่ไหมมัน เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวแล้วก็มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ ถูกแวดล้อมให้เป็นอย่างนั้นมากขึ้น ข้อนี้ไม่รู้จะพูดอย่างไรมันมันจะไปโทษใครก็ไม่ได้ พอเด็กเจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็จะถูกแวดล้อมให้เห็นแก่ตัวมากขึ้นมากขึ้น เพราะมีแต่ผู้คอยตามใจตัวตามใจตามใจเด็กตามใจเด็กจะหาของสวยงามไพเราะ อร่อยอร่อยนิ่มนวลมาบำรุงบำเรอเรื่อย แล้วก็คอยพูดแต่ในท้องว่าของตัว ของหนูทั้งนั้นอะไรก็ของหนู แม่ของหนูพ่อของหนูบ้านของหนูตุ๊กตาของหนูอะไรของหนู ถ้าหนูเดินไปโดนเก้าอี้แม่ก็ช่วยตีช่วยเตะ แม่มันเป็นอย่างนั้นโดยไม่ได้ไม่เจตนานะ เด็กทารกเดินไปชนเสาร้องไห้ คนเลี้ยงก็ไปช่วยตีตีเสา นี่คือการสอนให้เด็กมันโง่ ในความมีตัวมีตัวมีตัว ก็จะเติบโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่โอ้ยแน่นแน่นหนาเหลือประมาณนะ ความมีตัวมีตัว มันมีความเป็นอัตโนมัติโดยธรรมชาติด้วย อัตโนมัตินี่ก็คือมันมีแต่อวิชชาความโง่ความไม่รู้เข้ามาเป็นเจ้ากี้เจ้าการอยู่มันไม่มีการศึกษา มันไม่ได้มีความรู้มาแต่ในท้อง พระพุทธเจ้าตรัสคำนี้อย่างน่าหัว ว่าทารกนั้นไม่มี ความรู้ในปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติมาแต่ในท้อง <laughs> จะใช้คำอย่างนี้ ไม่ก็เด็กมันมีความรู้อะไรมาได้ในท้อง ออกมาแล้วถูกแวดล้อมเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น มันก็มีแต่จะยึดถือยึดถือยึดถือมากขึ้นมากขึ้น ยึดถือในความเป็นบวกเท่าไรมันจะเกิดผลร้ายในความเป็นลบเท่ากันเท่ากันเสมอ เพราะว่า ความผิดหวังมันจะตามมา เท่ากับความหวัง ที่นี่มันมีความยากลำบากที่ว่าไม่รู้จะไปโทษใครมันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เอง ในร่างกายเด็กหรือคน เรานี่มันมีระบบประสาท ระบบประสาทเท่านั้นนะไม่ไม่ไม่ใช่มีอะไรมากกว่านั้นนะ ระบบประสาทสำหรับจะรู้สึกทางตาสำหรับจะรู้สึกทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และทางทางใจ ทางใจนะไม่ไม่เชิงระบบประสาทเลยแต่ว่าทำงานอย่างเดียวกับระบบประสาทขอเรียกว่าขอเรียกว่าระบบประสาทไปเสียด้วยใครจะโหก็ตามใจ มีระบบประสาท รู้ ลำพังตาล้วนๆก็มีระบบประสาทล้วนๆที่จะเห็นรูป แต่ความรู้สึก ของเด็กนั้นมันไม่มีทางจะรู้สึกว่าระบบประสาทเห็นรูป มันรู้สึกว่ากู้เห็นรูป ความจริงนั้นระบบประสาทมันทำหน้าที่ รับคลื่นแสงรับอะไรต่างๆแล้วก็ปรากฏ เป็นผลที่เรียกว่าการรู้สึกต่อรูปหรือต่อคลื่นแสงที่มากระทบนะตามธรรมชาติเท่านั้นนะ แต่ความโง่ในจิตใจของคนเรามันก็ว่ากู้ต่างหากเราเห็นรูป เรื่องเสียงก็เหมือนกันนะ คลื่นเสียงมากระทบรู้สึกแก่ระบบประสาทเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่มีความหมายอะไรเพียงแต่ว่า มีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นเท่านั้น แต่ว่ากูได้ยินเสียงกูได้กลิ่นกูได้รสกูได้สัมผัสผิวหนังกูได้คิดนึกรู้สึกนี่ ความรู้สึกว่ากู ยึดมั่นว่ากูนี่มันเป็นผีหลอก เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นยิ่งขึ้นทุกทียิ่งขึ้นทุกที ไอ้สิ่งที่เรียกว่ากูนั้นไม่ได้มีรออยู่ก่อน ไม่ใช่มีรอรออยู่ก่อนสำหรับจะเห็นรูป แต่เมื่อตาเห็นรูปมีความรู้สึกเห็นทางตา แล้วความโง่ว่ากูกูกูมันจึงค่อยเกิดขึ้นมา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ของจริงมันเป็นอนัตตาเป็นผีหลอกเกิดตามมา คำว่า กูเห็นรูปกับตาเห็นรูปนี่มันผิดกันมากนะ ถ้าตาเห็นรูปมันก็มีผลปฏิกิริยาตามธรรมชาติ ถ้ากูเห็นรูปไม่ใช่แล้ว มีเป็นปฏิกิริยาทางกิเลสตัณหาแล้ว จะกลายเป็นรูปว่าถึงว่ารูปสวยหรือไม่สวยหรืออะไรขึ้นมา ถ้าลำพังระบบประสาทมันไม่มีความหมายทางสวยหรือไม่สวยมันรู้แต่เพียงว่ามิติเท่านั้นมิติอย่างนั้นสีอย่างนั้นสีอย่างนี้อะไรก็ตาม ไม่มีความหมาย แต่พออวิชชาเข้าไปเกี่ยวข้อง ไปเกี่ยวข้องในทางให้รู้ความหมายว่ารูปอะไร แล้วมันก็เคยเคยเคยผ่านมาแล้วแต่หนหลังมันก็จำได้ว่ารูปอะไรดีอย่างไรอร่อยอย่างไรเหม็นหอมอย่างไรนี่ นี่ปัญหามันค่อยเกิดกันตอนนี้ คืออวิชชามันมากขึ้นมากขึ้น เราเติบโตขึ้นมา พร้อมกับความเติบโตของอวิชชา ทางอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะรู้สึกอย่างไรอวิชชามันก็เอาเป็นของกูหมด กูเห็นรูปกูฟังเสียงกูดมกลิ่นกู แล้วก็กูได้เห็นรูปของอะไร กระทั่งรูปของหญิงรูปของชายรูปของอะไรทำนองนี้ เป็นเรื่องทางเพศแล้วก็มีความหมายหมดทั้งนั้น จะเป็นรูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีโผฏฐัพพะก็ดีถ้าเป็นเรื่องทางเพศแล้วสูงสุด ถ้ายังไม่ถึงเป็นเรื่องทางเพศก็ยังธรรมดาธรรมดาหรือไม่สูงสุด เราจึงต้องเผชิญกับปัญหา เด็กโตเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นหนุ่มสาว สูงขึ้นไปก็มีปัญหา นี่มากขึ้นมากขึ้นตัวกูตัวกูตัวกูก็มากขึ้นมากขึ้น ท่านสังเกตดูให้ดีเถอะว่ามันต้องมี ความเจ็บ เช่นความเจ็บเป็นต้นเกิดขึ้นมาก่อนมันจะจึงจะค่อยเกิดความรู้สึกว่ากูเจ็บ ไม่ใช่กูมันเกิดรออยู่ว่าเมื่อไรจะเจ็บแล้วกูจะได้เจ็บอย่างนี้ไม่ใช่ มันต้องมีความเจ็บเช่นน้ำตำอะไรตำก็เจ็บ มันจึงค่อยเกิดความรู้สึกว่ากูที่เจ็บ หรือว่าเรื่องอร่อยกินอาหารนี่กินอาหารอร่อยอร่อยนี่ มันต้องมีความอร่อยที่ลิ้น มันจึงจะมีความ รู้สึกว่ากู้ กู้ตามมาเป็นผู้อร่อย ถ้าไม่มีความอร่อยมันไม่มีกูเกิดขึ้นมาได้ ไอ้กูกูด้วยตัวตนนี่เป็นเรื่องผีหลอกเป็นเรื่องไม่ใช่ของจริง และเป็นมันเกิดที่หลัง มันเป็นปฏิกิริยาของการรับหรือเสวยอารมณ์ มันต้องเสวยอารมณ์รับอารมณ์รู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน มันจึงเกิดตัวกู้ตัวกู้ผู้รับอารมณ์ผู้เสวยอารมณ์ผีหลอกเพิ่งเกิดที่หลัง ตอนนี้ต้องเข้าใจนะไม่เช่นนั้นก็จะจะยุ่งจะเข้าใจไม่ได้คือว่าผู้กระทำมันเกิด ที่หลังการกระทำ ในเรื่องหลอกเรื่องโง่เรื่องอวิชชาเนี่ยมันมี ความจริงจะเห็นได้ว่าไอ้ผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำ มีการกระทำไปตามธรรมชาติอะไรก่อน แล้วความรู้สึกว่ากู้ผู้กระทำเกิดทีหลัง คนทั่วไปเขาก็ถือโอ้เป็นไปไม่ได้ไม่มีผู้กระทำอะไรจะกระทำหรอก มันมันไม่มีของมันไม่มีความจริงมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงนี่มันจึงมี ความเป็นอย่างนี้ได้ว่ามันมีการกระทำตามธรรมชาติอะไรไปไปก่อนรู้สึกไปตามธรรมชาติอะไรก่อน แล้วจึงค่อยเกิดตัวกูตัวกูผู้กระทำลิ้นต้องอร่อยก่อน โดยระบบประสาทของลิ้น จึงจะเกิดตัวกูผู้อร่อย หรือไม่อร่อย ก่อน มันจึงเกิดความรู้สึกว่ากูไม่อร่อยหรือกูไม่ชอบ กลิ่นหอมมากระทบจมูกก่อน จึงจะเกิดความรู้สึกว่ากูหอมเพราะนั้นกูนี่กูผีหลอกเกิดทีหลังการกระทำมันผิดลอจิกถ้าพูดง่ายๆมันผิดลอจิกผิดตรรกะ ผู้กระทำทำไมเกิดทีหลังการกระทำ เด็กๆมันจะคาดว่าเอ๊ะไม่มีผู้กระทำจะเกิดการกระทำได้อย่างไร การกระทำมันเกิดตามธรรมชาติ เป็นตากระทบรูปมันกระทบตามธรรมชาติ ก็เกิดความรู้สึกขึ้นมา ถ้ามันเป็นถึงกับเป็นเวทนา ที่บวกหรือลบขึ้นมาแล้วมันก็เกิดตัวกูตัวกูขึ้นมา เป็นผู้เจ้าของความเป็นบวกเจ้าของความเป็นลบมันเกิดตัวกูบวกเกิดตัวกูลบเห็นแก่ตัวอย่างบวกเห็นแก่ตัวอย่างลบแล้วก็ทำความอะไรไปตามเรื่องของมันนี่ ถ้าเราสอนกันลึกซึ้งถึงว่ามันไม่มีตัวเว้ย มันมีแต่การปรุงแต่งไปตามธรรมชาติเท่านั้นไม่มีตัวตนที่แท้จริงเลยนี่คืออนัตตาอนัตตา ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่เกิดยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน ไม่ยึดเห็นไม่ยึดมั่นเป็นตัวตนมันก็ไม่เห็นแก่ตนไม่เห็นแก่ตนมันก็ไม่เกิดกิเลสและความทุกข์ นั่นการที่ท่านทั้งหลายจะมีความสุขในระดับสามระดับที่ว่าไม่มีตัวตนนั้นมันต้อง รู้รู้อะไรมากถึงขนาดนี้นะ จะเรียกว่ากรรมฐานหรือจะเรียกว่าวิปัสสนาหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เลย มันต้องมีความเห็นแจ้ง ในข้อนี้ลึกซึ้งถึงขนาดนี้เพียงพอกัน มันจึงจะไม่เกิดความรู้สึกว่าเป็นตัวกูของกูขึ้นมา ตาเห็นรูปก็เป็นของธรรมชาติคือตา รายงานไปว่ามันเป็นเรื่องอะไร ควรจะจัดการอย่างไรจิตใจมันก็จัดการไป โดยไม่ต้องมีความคิดว่าตัวกูไม่ต้องมีความคิดว่าตัวกู ข้อนี้มันแปลกแล้วมันแปลกธรรมดามันผิดธรรมดาจนเป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็ได้เป็นไปแล้ว แล้วก็ถ้าเรามีฉลาดถึงขนาดที่ว่าควบคุมได้ไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวกูนั่นแหละคือ เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอริยเจ้าอยู่เหนือปัญหา ไม่เป็นทาสของอายตนะ ไม่เป็นทาสขี้ข้าทาสทาสขี้ข้าไม่เป็นทาสของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่เป็นทาสของอายตนะเท่านั้นแหละมันจึงจะ ไม่มีความทุกข์แบบนี้ ก็มีความสุข ชนิดที่เรียกว่าเกิดมาจากความ ไม่มี ความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนหรือเรียกสั้นๆว่ามันไม่มีตัวตนความสุขที่เกิดมาจากความรู้สึกว่าไม่มีตัวตนอันดับที่สาม มันมีเรื่องอย่างนี้ ธรรมดามันคงจะรู้สึกไม่ได้ถ้าไม่ไม่ศึกษาถ้าไม่ศึกษา เราก็ศึกษาตามแบบที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ นามรูปเป็นอนัตตา หมายความว่าร่างกายนี่ก็เป็นอนัตตาระบบประสาทที่ทำให้เห็นตาตาเห็นก็เป็นอนัตตา ใจที่จะรู้สึกที่นั่นก็เป็นอนัตตานี่ ทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอนัตตา มันก็ไม่เกิดตัวกูอย่างที่ว่า หรือถ้าละเอียดออกไปก็เห็นว่าไอ้ร่างกายคือรูปก็เป็นอนัตตาเวทนาที่เกิดขึ้นมาก็เป็นอนัตตา รู้สึกได้โดยตัวเองโดยไม่ต้องเป็นอัตตา สัญญาสำคัญมั่นหมายในเวทนานั้นก็เป็นอนัตตาสังขารคิดนึกไปตามนั้นก็เป็นอนัตตา วิญญาณรู้สึกอะไรได้ก็เป็นอนัตตานี่ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา จะแยกออกไปกี่อย่างกี่อย่างกี่อย่างก็เป็นอนัตตา เป็นอันว่าหมดเรื่องกันไม่มีอัตตา เมื่อไม่มีอัตตามันก็ไม่มีความยึดถือตัวตนของตน มันก็ไม่ต้องเกิดความรักความโกรธ